ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะ ก็วันนี้นะครับแคะแซะแงะจะมาพาดูวิธีการทาสีนะครับทาสีนะครับก็จะเห็นว่านะครับเอ่อเหล็กกาวไนท์นะครับ ยังไม่ได้ลงสีนะครับแคะแซะแงะนะครับ ก็จะทำการนะครับนี่ครับสีที่เราเอ่อทาแล้วทาอีกทาอีกก็ทาแล้วนะครับ สีเทอร์โบนะครับ อันนี้เป็นสี ทูอินวัน นะครับนี่ครับเราใช้สีเก่านะครับ เปิดออกมานะครับ ในนี้น่าจะมีลูกกลิ้งนะครับ นี่ครับลูกกลิ้งอ่าลูกกลิ้งแค่แงะทิ้งเอาไว้ นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ลูกใหม่นะครับ เก็บเอาไว้นะครับ ใช้ลูกเก่านะครับ ก็นี่ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ควานหารูลูกกลิ้งให้เจอ นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ไม้กลิ้งตัวด้ามนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ บางทีนะครับ ตัวด้ามหายไปแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เก็บไว้ใช้ได้นานเลยนะครับ ตัวด้ามนี่ก็จะมีราคาหน่อยนะครับ ราคาราคาก็คือหลายบาทอะไรแบบนี้
เก้าสิบ
เท่าไหร่นะ
เก้าสิบ
เก้าสิบบาท
แพงกว่าลูกกลิ้งอีก
แพงกว่าลูกกลิ้งอีกนะครับ นี่ครับ พอเรานั่นได้นะครับ เราก็ทำการคนนะครับ โดยที่เราใช้ลูกกลิ้งนี่แหละคนเลย นะครับ เพราะสีอ่ะเราทิ้งไว้นานนะครับ อาจจะตกตะกอนนะครับ ก็เป็นสีของเทอร์โบนะครับ นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ สีเทอร์โบนะครับ ก็ใช้ได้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 จนหมดนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็ถ่ายถ่ายถังเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถังเนี้ยตัดปากแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม ก็ตัดปากแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะปิดเอาไว้นะครับ ส่วนอันที่ตัดปากนะครับทำไมถึงตัดปากถังสีแบบนี้นะครับ ถังเหล็กลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆ เวลาเราทำงานนะครับ นี่ครับ เราก็จะลูดไปกับอันนี้นะครับ พอลูดอย่างนี้จะเกิดยังไงครับ นี่ครับ สีจะไม่หยดไม่ย้อยนะครับ สีจะไม่หยดไม่ย้อยนะครับอ่าอันนี้คือเทคนิคของช่างนะครับผมนี่ครับ
ช่องของปกติละ
ก็โอเค นะครับ นี่นะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็พร้อม ไปทาได้เลยนะครับ
ของ
ก็นี่นะครับ วิธีการทานะครับ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้นะครับ แห้งไวมากนะครับ เป็นสีของเทอร์โบนะครับ วิธีการทานะครับ จะทาว่าเอ่อจะหลงไหมนะครับ ให้ทาเป็นช่องนะครับ นี่ครับ ลักษณะงานนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทาเป็นช่องแล้วเป็นลายเป็นแนวนะครับ นี่ครับ แบบนี้ ถ้าเราทาอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องทาตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทาที่อื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงนะครับ นี่ครับ อ่าทาให้หมดนะครับ ก็รอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมนะครับ ที่เราทาลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทั้งสีรองพื้นนะครับ แล้วก็สี เอ่อสีสีจริงเลยนะครับ
จริง
อันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็ลักษณะก็จะสวยงามนะครับ นี่ครับ ก็แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ก็นี่นะครับถ้าถ้าทานะครับ เป็นช่องเป็นช่วงไปนะครับ เป็นช่องเป็นช่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะไม่หลงนะครับ นี่ครับ พี่นุ้ยนะครับ ดูด้านบนด้วยนะครับ วิธีทานะครับ ต้องทาด้านบนด้วยนะครับ ก็จะได้จบมาทีเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ค่อยๆไล่ไปนะครับ ยืนตรงนี้ก็ต้องทาบริเวณที่เราเห็นให้หมดนะครับ ก็มันจะไม่หลงนะครับ ถ้าหลงนะครับ ก็จะเป็นงานที่ต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ สี ทูอินวัน นะครับ ของเทอร์โบนะครับ ก็ เอ่อ ทาทั้งสีจริงและสีรองพื้นได้เลยนะครับ นี่ครับ วิธีการ เอ่อกลิ้งง่ายๆนะครับ แค่ที่แงะก็ได้บอกเคล็ดลับหรือสูตรนะครับนี่ที่เอาลูกกลิ้งทิ้งไว้นะครับ
เอ้าฝนจะตกแล้วเนี่ย
หรือ อ่านะครับ ก็ตามเอ่อชนบทบ้านนอกกำแพงเพชร
ไม่ใช่ สีเราแห้งไว้อยู่แล้วไงไม่ทันตกหรอก
โอ้โห ไม่ทันนะเออจริงๆเนี่ยพี่นุ้ยมาดูนี่ครับยังทาไม่เสร็จเลยแห้งแล้วนะครับเนี่ย
แห้ง แห้งแล้วนั่นไง อ่า
พี่นุ้ยเอามือพี่นุ้ยลูบให้ดูหน่อยที่อื่นก็ได้ แถบโน้นนะแถบนี้อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยฝนตกแล้ว
อ่านี่นะครับ อ่าฝนตกนะครับ แค่แงก็จะปิดคลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครนะครับ เห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ